สำหรับเรื่องของลุงป้อมครับพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ หลังจากเงียบหายไปจากบนหน้าสื่อนะครับเพราะว่าโดนมรสุมรุมถล่มเข้าใส่อย่างต่อเนื่องครับ ทั้งจากศัตรูทางการเมืองก็ดีครับทั้งผลพวงจากคนใกล้ชิดเป็นพิษก็ดีครับ รวมไปจนกระทั่งถึงมันเชื่อมโยงสะท้อนไปถึงระดับหวานใจนะครับ เรียกได้ว่าพลเอกประวิตรเนี่ยเจอกับมรสุมที่รุมเร้าอย่างหนักหน่วงในช่วงที่ผ่านมานะครับ แต่ว่าตอนนี้พลเอกประวิตรนั้น กลับมาสร้างความฮือฮาอีกรอบหนึ่งครับสำหรับพรรคพลังประชารัฐที่ลุงป้อมเคยประกาศจะสร้างเป็นพรรคอนุรักษ์นิยมสมัยใหม่นะครับ สิ่งสำคัญที่สุดที่เราได้เห็นนะครับ หมุดหมายก็คงจะหนีไม่พ้นครับต้องการที่จะลบคำปรามาสครับ จากบรรดากูรูและผู้รู้ทางการเมืองโดยทั่วไปที่บอกว่าการเลือกตั้งสสครั้งหน้าเนี่ยครับ จะไม่มีชื่อพรรคพลังประชารัฐอยู่ในสารบบพรรคการเมืองที่จะส่งผู้สมัครลงชิงตำแหน่งสสครับ เมื่อวานนี้เราได้เห็นครับการเปิดตัวว่าที่ผู้สมัครสสภาคอีสานครับ 13-14 คนนะครับ เอาล่ะถ้าไปดูจากรายชื่อเนี่ยโดยส่วนใหญ่อาจจะไม่เป็นที่รู้จักมักคุ้นเพราะไม่ใช่ระดับเบอร์ใหญ่ครับ แต่อย่างน้อยก็มีบางคนครับที่เป็นที่รู้จัก เป็นบุคคลที่เคยถูกพูดถึงเคยมีปรากฏบทบาทและเคยอยู่ในข่าว ไล่เรียงกันตั้งแต่ซัดดำอีสานครับคุณสุชาติศรีสัง นี่เป็นอดีตสสมหาสารคามนะครับ สังกัดพรรคไทยรักไทยถือว่าเป็นระดับสสอาวุโสเลยนะครับ ตอนนี้กลับมาเปิดตัวกับพรรคพลังประชารัฐครับ นอกเหนือจากคุณสุชาตินะครับซึ่งก่อนหน้านี้ก็มีช่วงหนึ่งไปเป็นแกนนำของกปปส.ด้วยนะครับ ก็ยังมีคุณอรทัยพลวิเศษครับนี่เป็นอดีตภรรยาของคุณพิรมพลพิเศษครับ คุณพิรมพลพิเศษเป็นใครหลายคนคงจะจำก็ได้ครับเป็นหนึ่งในคนใกล้ชิดเป็นคนแรกในยุคสามมิตรยุคเริ่มต้นนะครับ ที่มีการก่อกลุ่มรวมตัวนะครับคุณสมศักดิ์กับคุณสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจไปไหนมาไหน เรียกได้ว่าคุณพิรมก็จะติดสอยห้อยตามเหมือนกับเป็นโฆษกของกลุ่มครับ ตั้งแต่ไปเชื้อเชิญคุณปรีชาเร่งสมบูรณ์สุขนะครับเป็นชุดแรกเป็นบ้านใหญ่หลังแรกที่จังหวัดเลย คุณพิรมก็ไปด้วยนะครับ ก่อนที่ในเวลาต่อมาจะเสียชีวิตอย่างปัจจุบันทันด่วนเลยนะครับก็เหลือภรรยาก็คือ คุณอรไทย ซึ่งก็เป็นถึงระดับ ผู้อำนวยการนะครับระดับผู้อำนวยการนะครับโรงเรียนในสังกัดสพฐ.ของจังหวัดนครราชสีมาก็ถือได้ว่ามีเครือข่ายนะครับเป็นที่รู้จักมักคุ้นของคนไม่ธรรมดาครับ ไม่เพียงแค่การเปิดตัวว่าที่ผู้สมัครสสอีสานครับบอกว่าเดี๋ยวจะมีการเปิดตัวว่าที่ผู้สมัครสสภาคใต้ในคิวถัดไปด้วยครับ แต่ว่าที่สร้างความฮือฮาและสร้างสีสันไม่ว่าจะกับแวดวงทางการเมืองก็ดีหรือแวดวงทีวีก็ดีครับ ก็หนีไม่พ้นการไปเป็นแขกรับเชิญปรากฏตัวนะครับในรายการทอล์ก นะครับรายการทอล์กดังครับของทีวีช่องหลายสีครับ มีการโชว์สไตล์แบบสบายๆเรียกเสียงหัวเราะเอิ๊กอักเรียกรอยยิ้มจากเจ้าตัวได้ด้วยนะครับ เพราะว่ามันเป็นเรื่องรายการที่มีการสนทนาแลกเปลี่ยนกันครับ ทั้งในเรื่องส่วนตัวก็ดีครับทั้งเรื่องเล่าลือเล่าอ้างอันใดนะครับเกี่ยวข้องกับความดุของบิ๊กป้อมบ้างหรือแม้แต่เรื่องที่ถูกมองว่ามักจะถูกอ้างว่าเป็นคนที่เป็น backup พร้อมจะเคลียร์เรื่องต่างๆให้กับใครต่อใคร รวมไปจนกระทั่งถึงเรื่องประเด็นในเชิงทางการเมืองลุงป้อมเนี่ยพูดหมดเลยครับตอบหมดเลยครับ มันยืดยาวจนกระทั่งต้องมีการหั่นออกเป็น2ตอนครับ สะท้อนได้เห็นอะไรสะท้อนได้เห็นว่าตัวของลุงป้อมนั้นพูดยาวๆก็ได้ครับพูดรู้เรื่องด้วยครับ นี่เป็นสิ่งที่มันขัดแย้งต่อภาพจำของผู้คนโดยทั่วไปที่พอนึกถึงพลเอกประวิตรปั๊บเนี่ยจะนึกถึงคำพูดบอกไม่รู้ไม่ทราบไม่เห็นครับ นะฮะ หรือว่านี่มันเป็นหมุดหมายเป็นการส่งสัญญาณถึงความพร้อมว่าตัวของลุงป้อมเนี่ย จะร่วมเป็นหนึ่งในทีมอภิปรายซักฟอกนายกรัฐมนตรีคุณแพทองธารชินวัตร ในญัตติอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐบาลที่ฝ่ายค้านจะยื่นนะครับแล้วก็เตรียมกำหนดในวันอภิปรายไว้เนี่ยในช่วงปลายเดือนนี้ครับ บิ๊กป้อมจะเข้ามาเป็นหนึ่งในผู้อภิปรายไม่ไว้วางใจในฐานะหัวหน้าพรรคร่วมฝ่ายค้านครับ นี่ถ้าเป็นไปตามที่คุณไพบูลย์นิติตะวันนะครับเลขาธิการพรรคออกโรงมายืนยันกับสื่อเมื่อวานนี้ บอกว่าลุงป้อมเนี่ยจะอภิปรายต่อจากผู้นำฝ่ายค้านครับ แล้วก็จะอภิปรายในเรื่องของภาพรวม ซึ่งถ้าหากเป็นจริงตามนี้นะครับ ไม่ใช่เป็นเพียงแค่การสร้างเรื่องหรือว่าโปรโมทหรือต้องการให้ศึกอภิปรายไม่ไว้วางใจครั้งนี้มีมูลค่าเพิ่มครับ นี่จะถือเป็นเรื่องที่สร้างความเซอร์ไพรส์อย่างยิ่งเลยในแวดวงการเมืองครับ เพราะอะไร เพราะถึงขณะนี้ก็คงไม่มีใครคิดนะครับว่าจะได้เห็นพลเอกประวิตรลุกขึ้นทำหน้าที่สส อภิปรายในสภาก็ยากแล้วครับ นี่ยังเป็นการอภิปรายไม่ไว้วางใจนายกรัฐมนตรีอีกต่างหากครับ คิดดูนะครับขณะที่ตอนที่เป็นรัฐมนตรีเคยมีรายชื่อเป็นหนึ่งในบุคคลที่ถูกยื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจจากฝ่ายค้าน ฝ่ายค้านเนี่ยอภิปรายยาวเหยียดเลยครับลุงป้อมลุกขึ้นตอบเพียงแค่ไม่กี่ประโยคครับ แต่ปรากฏว่าคะแนนไว้วางใจเนี่ยตามมาอื้ออึงเลยครับ นะฮะ อะไรที่ทำให้ลุงป้อมกล้าหาญชาญชัยขนาดที่พร้อมจะไปเป็นหนึ่งในทีมอภิปรายไม่ไว้วางใจนายกรัฐมนตรีครับ เหตุผลสำคัญแรกสุดเลยนะครับก็คือนี่เป็นการลบคำสบประมาทนะครับต้องการที่ลบคำสบประมาทที่บอกว่าเป็นคนพูดไม่รู้เรื่องนะฮะพูดไม่เป็นนะฮะ ขนาดเดินยังเดินไม่ไหวยังต้องคอยมีคนประคองแล้วจะไปลุกขึ้นยืนอภิปรายในสภาได้อย่างไรนะครับ นี่ยังไม่นับรวมนะครับสิ่งที่ถูกพูดพาดพิงถึงว่าตัวของลุงป้อมนั้นมักจะชอบขาดประชุมเป็นอาจินครับ ไปสภาจริงไปร่วมลงชื่อเสร็จสรรพเรียบร้อยเดินทางกลับบ้านป่ารอยต่อครับ นะฮะนี่เป็นเรื่องของการลดคำปรามาส ประการที่สองเนี่ยสำคัญเช่นเดียวกันครับนี่เป็นเรื่องของการระบายแค้นครับ เป็นการระบายแค้นของลุงป้อมครับ หลังจากที่ก่อนหน้านี้โดนมาหลายเรื่อง ถูกปรับออกจากคณะรัฐมนตรีออกจากครม.ครับ แล้วก็คงไว้เฉพาะสสในสายของร้อยธรรมนัสพรหมเผ่าอดีตเลขาธิการพรรคคู่ใจครับ นะฮะ ยังเป็นเรื่องของการระบายแค้นเพราะมีการถูกพาดพิงถูกกล่าวหานะครับ จากคุณพ่อของนายกครับคุณทักษิณชินวัตรครับ ชนิดที่ ไม่ยอมไว้หน้านะครับไม่ยอมให้เกียรติอะไรกันเลยครับ ตั้งแต่เรื่องอะไรเกาะขอบโต๊ะขอเก้าอี้ผู้บัญชาการทหารบก รวมไปจนกระทั่งถึงล่าสุดมีการออกมาบอกว่ามาขอตำแหน่งประธานปปช.หลังจากเกษียณอายุราชการนะครับ นะฮะทั้งที่เรื่องเหล่านี้ในมุมของบิ๊กป้อมนั้นอาจจะมองว่ามันเป็นเรื่องคุยกันในที่ลับทำไมมาคายกันในที่แจ้งครับ เพราะฉะนั้นตัวของลุงป้อมเองก็อาจจะถือคติครับชายชาติเสือ20 ปีสางแค้นก็ไม่สายครับ ถึงแม้ว่าตัวของลุงป้อมเองก็คงไม่สามารถที่จะพูดได้ยืดยาวน้ำลายแตกฟองเหมือนกับนักการเมืองอาชีพครับ แต่เพียงแค่ลุกขึ้นทำหน้าที่ อภิปรายไม่ไว้วางใจ ชี้เห็นถึงความบกพร่องผิดพลาดของรัฐบาลที่มีคุณลูกของคุณทักษิณ เป็นเป้าหมายสำคัญนะครับ ก็ถือว่าคุ้มค่าได้เอาคืนแล้วนะครับ นะฮะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยนะครับหลายคนอาจจะตั้งคำถามว่าแล้วลุงป้อมจะมีศักยภาพในการลุกขึ้นทำหน้าที่อภิปรายไม่ไว้วางใจตัวนายกได้อย่างไรครับ ก็จะบอกอย่างนี้ครับ อย่าไปมองข้ามพรรคพลังประชารัฐณปัจจุบันยังเป็นพรรคที่ชุมนุมเอาคนที่ถือได้ว่ามีต้นทุนทางสังคมสูงในระดับหนึ่ง รวมเอาคนที่มีความรู้ความสามารถนะครับ ในแง่ของการยอมรับในแง่ของปัจเจกชนหรือในแง่ของตัวบุคคลเอาไว้หลายคนนะครับ อย่างเช่นสองกุมารครับคุณอุตตมะสาวนายนอดีตรัฐมนตรีคลังอดีตรัฐมนตรีกระทรวงอุตสาหกรรม คุณสนธิรัตน์สนธิจิรวงศ์ครับอดีตรัฐมนตรีพาณิชย์อดีตรัฐมนตรีพลังงานนี่เป็นดาวไฮปาร์คเลยนะครับตอนที่เป็นแกนนำของพรรคพลังประชารัฐ นี่เป็นอดีตรัฐมนตรีนะครับในรัฐบาลของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาบิ๊กตู่ด้วยกันทั้งคู่ครับ ตอนนี้ทั้งสองคนก็ยังทำหน้าที่บริหารดูแลศูนย์นโยบายและวิชาการของพรรคอยู่นะครับ นี่ยังไม่นับรวมคุณธีรชัยภูวนาถนารานุบาลครับอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังในรัฐบาลของคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตร นี่ก็ทำหน้าที่เป็นประธานฝ่ายวิชาการอยู่นะครับในศูนย์แห่งนี้นะฮะ ยังมีหม่อมหลวงกรกสิวัฒน์เกษมศรีนี่เป็นกรรมการบริหารพรรคครับ หม่อมหลวงกรกสิวัฒน์เนี่ยถือว่าเป็นคนที่มีความรู้ความเชี่ยวชาญเรื่องพลังงานเรื่องน้ำมันนะครับ นะฮะรวมไปจนกระทั่งถึง MOU 44 นะครับท่านก็มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ดีครับ MOU 44 และต้องไม่ลืมนะครับ MOU 44 เนี่ยจับตาดูให้ดีครับพลเอกประวิตรเคยเป็นประธานคณะเจรจาของฝ่ายไทยคงจะจำกันได้ครับ แต่ไม่เคยปริปากไม่เคยพูดถึงเรื่องนี้เลยครับ หลายคนก็มองว่าเป็นไปได้ครับอาจจะมีความลับอะไรบางอย่างที่ตัวของลุงป้อมกุมอยู่ในมือครับ และอาจจะมีการเปิดเผยในการอภิปรายครั้งนี้ก็เป็นไปได้ครับ ซึ่งเป้าหมายมันก็จะเชื่อมโยงไปถึงตัวของคุณทักษิณอย่างหลีกเลี่ยงไม่พ้นนะครับ คราวนี้ปัญหาสำคัญถ้าเกิดว่าลุงป้อมจะลุกขึ้นทำหน้าที่เป็นสสฝ่ายค้านลุกขึ้นอภิปรายไม่ไว้วางใจนายก มันจะมีปัญหาตามมาครับหนึ่งลุงป้อมจะต้องยืนระยะให้ได้ในระดับหนึ่งนะครับ เพื่อที่จะ พูดภาพรวม สะท้อนให้เห็นถึงปัญหาผลกระทบผลพวงที่มันเกิดขึ้นความเสียหายที่มันจะเกิดขึ้นกับประเทศชาติถ้าปล่อยให้รัฐบาลยังคงบริหารต่อไปนะครับ ซึ่งแน่นอนเรื่องนี้ก็จะขึ้นอยู่กับการเทรนครับของบรรดาทีมงานทั้งหลายทั้งปวงนะครับ อาจจะมีการเขียนเป็น short note ให้กับบิ๊กป้อมเอาไว้เป็นประเด็นไว้คอยพูดคอยตอบ แล้วก็พยายามที่จะให้พูดแบบเป็นธรรมชาติหน่อยครับเพื่อให้ดูดีดูเท่ครับ เพราะการที่จะไปหวังว่าบิ๊กป้อมนั้นจะก้มหน้าก้มตาอ่านจากแท็บเล็ตเหมือนกับที่นายกทำก็คงไม่ได้ครับ และที่สำคัญในซีกของทางรัฐบาลก็พาเหรดกันออกมานะครับตีกันบอกว่าอย่าก้มหน้าก้มตาอ่านจากแท็บเล็ตสำหรับการทำหน้าที่ของฝ่ายค้านครับ ถัดมาประการที่2อุปสรรคสำคัญอย่างหนึ่งครับ เมื่อลุงป้อมลุกขึ้นทำหน้าที่อภิปรายนายกครับ แน่นอนนี่มันจะมีการลองของเกิดขึ้นครับ ไม่ว่าจะเป็นจากทีมองครักษ์ ที่อยากจะสร้างตำนานสร้างบทบาทสร้างภาพจำให้มันเกิดขึ้นครับ นะฮะในการที่จะเบรกบิ๊กป้อม หรือเพื่อที่จะสร้างผลงานให้มันเข้าตาใครที่มีอำนาจในรัฐบาลครับ อันนี้ทีมเทรนเนอร์ของตัวของลุงป้อมก็ต้องคอยเตือนลุงป้อมให้ดีครับว่าจะไปหลงกลอย่าไปเข้าทางนะครับ นะฮะ อย่างที่ทราบกันนะครับนะฮะพรรคพลังประชารัฐเนี่ยแจ้งเจตจำนงเอาไว้เนี่ย4เรื่องสำคัญครับ ก็มีเรื่องสนามกอล์ฟอัลไพน์เรื่องคาสิโนเรื่อง MOU 44 ครับซึ่งลุงป้อมเนี่ยน่าจะมีข้อมูลในระดับหนึ่งแล้วก็รวมถึงเรื่องชั้น 14 โรงพยาบาลตำรวจ อันนี้ก็มองข้ามข้อมูลที่ทางพลตำรวจโทปิยะตะวิชัยครับโฆษกของพรรคไปไม่ได้เช่นเดียวกันอดีตนายตำรวจใหญ่ครับการหาข้อมูลเนี่ยไม่ใช่เรื่องยากเช่นเดียวกัน แต่ทั้งหมดทั้งหลายทั้งปวงครับบุคคลที่มีต้นทุนทางสังคมที่พูดถึงมาเมื่อสักครู่นี้ไม่ได้เป็นสสเลยแม้แต่คนเดียวครับ อภิปรายในสภาไม่ได้ครับ ต้องทำหน้าที่ ป้อนข้อมูลเรื่องราวต่างๆให้กับพลเอกประวิตรสำหรับนำไปใช้ในการอภิปรายในสภาแทนครับ เพราะฉะนั้นข้อมูลไม่ต้องพูดถึงครับเรื่องความเข้มข้นอยู่ที่ว่าตัวของบิ๊กป้อมนั้นนำเสนอเรื่องราวเหล่านี้ให้ได้อย่างต่อเนื่องเหมือนกับที่ทีมเขาส่งข้อมูลมาให้เท่านั้นเป็นพอนะครับ ทั้งหมดทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยเอาละถ้าไปหวังพึ่งสสคนอื่นของพรรคพลังประชารัฐที่จะลุกขึ้นอภิปรายอันนี้คือไม่ใช่เป็นการดูถูกหรือปรามาสนะครับแต่ว่าสสโดยส่วนใหญ่ของพรรคพลังประชารัฐเนี่ยไม่มีใครที่มีความโดดเด่นหรือมีชื่อเสียงในเรื่องของการพูดอภิปรายเลยนะครับ แต่ เป้าหมายในการที่จะให้เรื่องนี้การอภิปรายของพรรคพลังประชารัฐเป็นข่าวปรากฏอยู่บนหน้าสื่อบนหน้าหนึ่งสื่อสิ่งพิมพ์บนหน้าสื่อออนไลน์หรือบนหน้าสื่อโซเชียลครับไม่ต้องห่วงครับเกิดขึ้นแน่นอนถ้าเกิดว่ามีคนอภิปรายชื่อพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณร่วมอยู่ในวงด้วย เพราะฉะนั้นนี่แหละคือความสำคัญอย่างยิ่งยวดอย่างที่สุดของพลเอกประวิตรณสถานการณ์ณปัจจุบันนะครับ ไม่ต้องพูดยาวครับไม่ต้องพูดถึง2 ชั่วโมงอย่างที่ว่าครับเอาแค่ 5-6 นาทีต่อเนื่องครับ โอ้โหนี่ตำนานมันจะบังเกิด Amazing จะเกิดขึ้นกับการประชุมสภาผู้แทนราษฎรในญัตติซักฟอกนายกรัฐมนตรีแน่นอนครับ
ครับขอบคุณครับพี่ประจักษ์ครับ